ช่วงผู้หญิงเปิดโลก
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงผู้หญิงเปิดโลกค่ะ ที่ในวันนี้จะพามาเปิดมุมมองความรู้ใหม่ๆในแบบสากล กับหลักสูตร Table Manner ค่ะ พัฒนาบุคลิกภาพการรับประทานอาหารที่ถูกต้องตามหลักสากล ที่วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยศิลปากร ร่วมกับสถาบันวอแตล สถาบันชั้นนำที่มีชื่อเสียงระดับโลก ด้านการบริการและการท่องเที่ยวค่ะ การรับประทานอาหารในแต่ละชนชาติย่อมมีธรรมเนียมประเพณีที่แตกต่างกันออกไป การเข้าสังคมงานเลี้ยงในโอกาสต่างๆ ที่ต้องพบปะผู้คน โดยเฉพาะชาวต่างชาติ ถือเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ที่หลายคนควรจะต้องรู้ และปฏิบัติตามธรรมเนียมวิธีอย่างถูกต้อง เพื่อบุคลิกภาพที่ดีในการวางตัวเข้าสังคม
ตามปกติแล้วเราก็รู้ว่าคนไทยกับคนฝรั่งเนี่ยทานต่างกันนะคะอาหารไทยก็จะเน้นมีเครื่องเทศแล้วก็มีพริกแบบที่คนฝรั่งเขาบอกว่าอาหารไทยก็เวลาสั่งทีไม่เผ็ดนะนะคะก็คนไทยเนี่ยเวลาทานเนี่ยก็จะมีข้าวใช่ไหมคะมีข้าวแล้วก็มีอาหารหลายๆอย่างมีแกงมีผัดมีอะไรอะไรแล้วก็ผัดผักผัดเผ็ดอะไรก็แล้วแต่แต่หมายความว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือว่าเสิร์ฟพร้อมกันใช่ไหมคะเสิร์ฟพร้อมกันวางทีเดียวแต่ว่าในรูปแบบของฝรั่งนั้นเนี่ยเราจะเสิร์ฟทีละจานนะคะอย่างเช่นเริ่มแรกเนี่ยเออเราอาจจะเริ่มด้วยออเดิร์ฟอาจจะเป็นสลัดอาจจะเป็นซุปนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็น main course นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเอ่อถ้าเป็นฝรั่งเศสเอ่อที่กินแบบเต็มรูปแบบเขาก็จะต้องมีเอ่อชีสเนยแข็งนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นของหวานนะคะที่ลืมไม่ได้ก็คือว่าบนโต๊ะของอาหารฝรั่งเศสเนี่ยเราจะมีไวน์เราจะมีไวน์นะคะถ้าเอ่อทานเนื้อก็จะเป็นไวน์แดงทานปลาก็จะเป็นไวน์ขาวอะไรทำนองนี้ค่ะแต่ในคนไทยเนี่ยอาจจะเป็นเอ่อน้ำเปล่าหรืออาจจะมีมีเบียร์บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความต่างก็คือเสิร์ฟพร้อมกันของคนไทยแต่คนฝรั่งนั้นเสิร์ฟทีละจานสลัดหรือซุปก่อนแล้วก็พอหมดแล้วก็เป็น main course จากนั้นก็จะเป็นของหวาน
สำหรับการเข้าสังคมเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากค่ะ เพราะงานเลี้ยงสังสรรค์ในโอกาสต่างๆ ไม่ว่าจะเลี้ยงรับรองแขกต่างชาติ หรืองานเลี้ยงยามค่ำคืน รวมไปถึงการออกเดทกับชายหนุ่ม ก็ต้องสร้างบรรยากาศความประทับใจให้ตั้งแต่แรกเห็น นอกจากรอยยิ้มหวานๆและบุคลิกภาพ เสื้อผ้าหน้าผมที่ดูดีสวยสง่าแล้วยังไม่พอค่ะ เพราะช่วงเวลาของการรับประทานอาหารร่วมกันเป็นสิ่งที่สำคัญ ทั้งเรื่องของกิริยามารยาทระหว่างการรับประทานอาหาร จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณมีบุคลิกภาพอย่างไรค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้คุณผู้หญิงเข้าสังคมงานเลี้ยงได้อย่างมั่นใจ เราไปเรียนรู้วิธีในการรับประทานอาหารแบบสากลอย่างถูกต้องกันค่ะ
อยากจะให้คุณผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยนะคะ เพื่อจะให้นอกจากงามภายนอกแล้ว ก็ควรจะมีมารยาทในการรับประทานอาหาร เพราะบางทีเนี่ย ผู้ชายเนี่ยที่เขาเดทผู้หญิงออกมาทานข้าวด้วยเนี่ยเขาก็จะได้มีความรู้สึกภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเรียนรู้มารยาทในการรับประทานอาหารนี่เป็นมารยาทที่สำคัญมาก เราจะไม่พูดในขณะที่อาหารอยู่ในปาก ที่เขาบอกว่าเราจะไม่พูดในขณะที่ยังมีขยะอยู่ในปาก หรือเราจะไม่ดื่มไวน์ในขณะที่เราจะไม่ดื่มไวน์ในขณะที่ยังมีอาหารอยู่ในปาก เราต้องกลืนอาหารให้หมดแล้วเราถึงจะดื่มไวน์ คือของพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญ คนทุกคนเนี่ยย่อมมี ambition ในการทำงานถูกไหมคะ ก็จะมีตำแหน่งที่ก้าวหน้าเจริญเติบโตก้าวหน้าต่อไป เมื่อยิ่งคุณตำแหน่งยิ่งสูงขึ้นมาเท่าไหร่ คุณต้องรู้จักการเข้าสังคม การวางตัว ผู้หญิงบางทีเนี่ยมองมองดู ชั่ววิเดียวก็ทราบละว่าเออเป็นยังไง คือหมายถึงว่าการกินการอยู่เป็นยังไง มันบอกถึงเขาถึงบอกว่าสำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุล เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับประทานอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มารยาท table manner คือคือถ้าเราไม่ทราบว่าเราควรจะหยิบเครื่องมือชิ้นไหนใช้ก่อน เครื่องมือชิ้นไหนใช้หลังเนี่ย เราก็ชำเลืองดูข้างๆว่าเขาทำยังไงนะคะ ส่วนมากเนี่ยเวลารับประทานอาหารเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือที่อยู่ไกลตัวเราก่อน เราจะใช้เครื่องมือที่อยู่ไกลตัวเราแล้วก็ถึงจะเข้ามาถึงเครื่องมือใกล้ตัวนะคะ
การรับประทานอาหารตามหลักสากลที่ถูกต้อง บุคลิกภาพที่ดีจะทำให้คุณดูสง่า เริ่มจากหน้าตั้งหลังตรง นั่งชิดเต็มเก้าอี้ หยิบผ้ากันเปื้อนบนจานพับวางบนตัก พูดคุยทักทายยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นบุคลิกภาพที่จะทำให้คุณดูสวยงามค่ะ มาถึงอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารแบบมาตรฐานสากล จะใช้ช้อนส้อมและมีดเป็นเครื่องเงินหลักค่ะ ถูกจัดวางตามลำดับรายการที่จะเสิร์ฟ ตามหลักการรับประทานอาหารแล้วนะคะ จะมีมีดไม่เกินสามเล่ม และส้อมไม่เกินสามคัน ในกรณีถ้าจำเป็นต้องใช้มากกว่านั้น บริกรจะนำมาเพิ่มเติมตามความจำเป็น พร้อมกับอาหารนั้นๆค่ะ ในลำดับการเสิร์ฟอาหารแบบตะวันตกจะเสิร์ฟทีละจานตามขั้นตอน เริ่มจากเมนูออเดิร์ฟอย่างขนมปังและเนย ตามมาด้วยซุป สลัด อาหารจานหลัก ของหวาน และปิดท้ายด้วยไวน์ ชา หรือกาแฟเป็นต้นค่ะ การรับประทานอาหารตามหลักสากลเริ่มจากการรับประทานขนมปังและเนยก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ หยิบขนมปังจากทางด้านซ้ายมือ ใช้มือบิขนมปังออกและทาด้วยมีดทาเนย ตามด้วยเมนูซุปที่ต้องใช้ช้อนซุปที่อยู่ทางด้านขวามือด้านนอกสุด ตักซุปออกจากตัว นั่งหลังตรงและรับประทานผ่านริมฝีปาก จากนั้นเป็นการรับประทานสลัดผักที่นิยมต้องใช้เป็นส้อมรับประทานเพียงอย่างเดียวค่ะ มาถึงอาหารจานหลักประเภทเนื้อสัตว์ ใช้ส้อมและมีดที่อยู่ด้านนอกสุด มือขวาจับมีด มือซ้ายจับส้อม คว่ำมือหั่นชิ้นพอดีคำ ใช้ส้อมจิ้มอาหารเข้าปากแล้วเคี้ยวอย่างสุภาพ ส่วนชุดช้อนและส้อมที่วางอยู่บนจานอาหาร ใช้สำหรับรับประทานของหวาน เสร็จสิ้นการรับประทานอาหารให้วางช้อนบนจานอาหารคาว หยิบน้ำดื่มทางด้านขวา จับชายผ้ากันเปื้อนที่วางบนตักซับริมฝีปาก เทคนิคง่ายๆเพียงเท่านี้ก็จะทำให้คุณมีความมั่นใจในการรับประทานอาหารร่วมโต๊ะแบบตะวันตก ที่จะสร้างบรรยากาศและความประทับใจในการรับประทานอาหารได้อย่างมีความสุขค่ะ